ซาร่าเปิดใจทั้งน้ำตา ไม่เคยกีดกันไมค์ พิรัชต์ จากนี้ให้เลิกแล้วต่อกัน ซาร่าคาซิงกินีเปิดใจตกลงเรื่องสิทธิ์การเลี้ยงดูน้องแม็กเวลล์ ลูกชายกับไมค์ พิรัชต์ได้ลงตัว ระบุว่ามันก็เครียดอยู่แหละค่ะ เพราะว่ามันก็กลายเป็นว่าเรื่องตรงนี้เป็นเรื่องวิพากษ์วิจารณ์แล้วกระทบถึงลูก เราก็ไม่ได้แฮปปี้ตั้งแต่เรื่องมันเกิดขึ้นแต่แรก ก็ดีที่ว่ามันจบลงด้วยดีค่ะ เรื่องค่าเลี้ยงดู ทุกอย่างมันมีลายลักษณ์อักษรแล้วค่ะ มันเป็นไปตามนั้นค่ะ ด้านทนายประมาณเปิดเผยว่า อย่าบอกว่าซาร่าคนเดียวเลยครับ ครอบครัวซาร่า พ่อแม่ซาร่าก็ช่วยกันครับ ถ้าไม่มีพ่อแม่ซาร่า ลำพังซาร่าคนเดียวคงหนักไปหน่อย หลังจากนี้ไม่ต้องการมาพบน้องแม็กเวลต้องแจ้งกับทางซาร่าโดยตรง มันเป็นเรื่องที่พ่อแม่คุยกันเองค่ะ เพราะว่าในตอนนี้คดีของในศาลพอวันนี้มันจบแล้วมันก็จบ ไม่ได้ต้องผ่านทนาย เพราะทนายก็มีหน้าที่ทำในเรื่องของคดี หลังจากนี้การใช้ชีวิต move on ต่อไปมันเป็นเรื่องของพ่อแม่ที่ต้องคุยกันแล้ว ส่วนบรรยากาศระหว่างกันมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ ไมค์กับซาร่าไม่มีทางที่จะเป็นเหมือนเดิม เพราะว่าเราก็มีปัญหากันมาตั้งนานแล้ว เราก็หวังว่าทุกอย่างจะกลับมาดีขึ้น แต่ณวันนี้มันไม่ได้เหมือนเดิม ในสิทธิปกครองลูกที่ผ่านมา เขาก็มีอยู่แล้ว เพราะว่าลูกเราเป็นผู้ชาย เราต้องยอมรับว่าเราเป็นผู้หญิงเราแฮปปี้อยู่แล้ว ที่จะถามไถ่เขาในมุมของความเป็นผู้ชาย บางเรื่องเราไม่รู้ เราก็ถามเขามาตลอด ซึ่งตรงนี้มันก็คงเป็นอย่างนี้ไปตลอด การกีดกันมันไม่เคยเกิดขึ้น ซาร่าพูดหลายครั้งแล้ว แล้วทางฝั่งนู้นมันมีการกีดกันซึ่งไหนคือหลักฐาน ซาร่าขอหลักฐานการกีดกัน มันเป็นไปไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นโซเชียล YouTube ของคุณลุง ญาติทางฝั่งคุณพ่อ IG คือคุณก็มีรูป มีการเจอวันเกิด คือมันเจอกันตลอด เพราะฉะนั้นอะไรคือการกีดกัน ทุกวันนี้ซาร่าก็ยังถามเขาอยู่ว่าอะไรคือกีดกัน ถ้าจะบอกว่าเป็นว่าโควิดไม่ได้เจอลูก หรือตอนที่ซาร่าท้องอยู่คือโควิดประเทศปิด จังหวัดมันก็ปิด เราเจอลูกไม่ได้แล้วคือกีดกัน มันเป็นสถานการณ์ของบ้านเมือง คือไม่ใช่ความผิดเรา เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่เขาน่าจะเห็นอกเห็นใจเรา ณโมเมนต์ที่เราท้องอยู่ด้วย ซึ่งเขาก็รู้เราไม่ได้สะดวกขนาดนั้น มันเป็นเรื่องระยะเวลาที่มันสั้นมากไม่กี่เดือน จะบอกว่ากีดกันมันไม่ใช่ว่าเขาขอเจอลูก แล้วเราบอกว่าไม่ได้นะ คุณห้ามเจอมันไม่ใช่แบบนั้น เราแค่บอกว่ามันไม่ว่าง เรามีปัญหาส่วนตัวคือเราท้องอยู่ หรือเพราะติดโควิด สนามบินปิด จะไปยังไงคือมันแค่นั้น เพราะฉะนั้นการกีดกันมันไม่เคยเกิดขึ้น และเราก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้น เพราะว่าแม็กเวลกับไมค์ แม็กเขารู้อยู่แล้วว่าใครคือพ่อของเขา เขาโตมากับการที่เขารู้ว่านี่คือพ่อของเขา แล้ววันหนึ่งเราเป็นแม่ เราจะไปทำร้ายความรู้สึกลูกโดยการที่ลูกไม่ต้องไปเจอพ่อทำไม พ่อเขาทำผิดอะไร เขาไม่ได้ทำผิดอะไร การที่พ่อและแม่ทะเลาะกันมันไม่ได้เป็นเรื่องที่เราจะต้องไปใส่ลูก พ่อกับแม่ทะเลาะกันก็เรื่องของพ่อแม่ แต่ลูกเราไม่ได้ไปทะเลาะกับพ่อ เราจะไปห้ามไม่ให้เขาเจอกันเพื่ออะไร มันดีอยู่แล้วที่พ่อลูกรักกัน มันเป็นสิ่งที่เป็นลูกของเราทั้งคู่ค่ะ มันไม่ใช่ลูกของใครที่จะต้องมาตั้งแง่ว่ากีดกันห้ามเจอ มันดีด้วยซ้ำที่เขาเจอกันบ่อยๆ เอาจริงๆที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดเรื่อง ลูกปิดเทอมเราก็บอกเขาตลอด พอเขาไม่ว่างก็คือไม่ว่างก็แค่นั้น ทุกอย่างก็อยู่ที่ว่าทั้งสองคนว่างตรงกันไหมแค่นั้นเอง แต่ก็โอเคมันมีลายลักษณ์อักษรที่มันระบุมาชัดเจน เพื่อที่จะกันปัญหานี้เกิดขึ้นว่าอย่างน้อยเดือนหนึ่งสัก2ครั้ง เราก็ถือว่าโอเค เขาจะได้สบายใจด้วย ซาร่ามองว่าหลังจากนี้ สิ่งที่ซาร่าจะต้องรับผิดชอบมันค่อนข้างเยอะ แต่ก็มองว่า เราจะต้องขยันอดทน เหมือนเราต้องมีเวลามากกว่านี้ ทั้งที่เราต้องอุปการะดูแลลูกของเรา ทั้งที่ต้องเลี้ยงดูเขาต่างๆนานา มันค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าหนักเหมือนกันค่ะ ก็อยากจะขอโอกาส ขอให้ทุกคนเปิดใจเข้าใจซาร่ามากกว่านี้ ณ โมเมนต์นี้ เราต้องรับผิดชอบลูกมันก็เยอะ แล้วจะบอกว่าคนละครึ่ง มันก็จะไม่ใช่คนละครึ่งขนาดนั้น อุปการะก็เราทั้งหมด แล้วค่าเทอมอย่างที่บอกคนละครึ่ง ซึ่งมันยังหนักสำหรับเราที่อยู่บ้านเลี้ยงลูกด้วย เราไม่ได้มีเวลาทำงาน 100% เหมือนกับทางฝั่งคุณพ่อ เพราะฉะนั้นศักยภาพในการหาเงินก็ต้องน้อยกว่าอยู่แล้ว ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันหนักอย่างนี้ค่ะ ร้องไห้ คือจริงๆมันไม่เกี่ยวกับตัวจำนวนเงินว่าแพงแล้วดี ซาร่ามองว่าเลือกแต่ละอย่าง เพราะรู้ว่าลูกสนใจอะไร เขาอยากอะไรแบบไหน ไม่ใช่เขาอยากเรียนดนตรีเราไปวิชาการมาอัด เราก็ดูความเหมาะสมเขาด้วย เราก็ต้องยอมรับว่าโรงเรียนสมัยนี้ก็ค่อนข้างราคาสูงเท่านั้นเอง เราไม่ได้ตั้งเป้าว่าโอ้ยลูกฉันเรียน 700,000 ต้องไปหาโรงเรียนที่ 700,000 ตลอด มันลดหย่อนกันได้ เพราะตะกี้เราคุยกับคุณพ่อเขาว่าพอเรียนถึงป.6 แล้วอยากจะไปเรียนอย่างบดินทร์เดชา หรืออยากจะไปเรียนหมอก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในอนาคต เราก็แจ้งบอกพ่อเขา ไม่ใช่ว่าสูงแล้วมันต้องดี อยู่ที่ว่าอันไหนที่มันเหมาะสมกับลูกเรา สิ่งที่ลูกเรารัก ที่ลูกเราอยากจะเป็นมากกว่า ซาร่ามองว่า ซาร่ามีความอดทนค่อนข้างสูง คือถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรก ซาร่าเลือกที่จะเป็นคนฟ้องร้องเขาก่อนก็ได้ แต่ซาร่าไม่เคยทำ ซาร่าไม่เอาศาลมาเป็นเรื่องให้มันเป็นเรื่องใหญ่โต เป็นว่าเรื่องครอบครัวมาถูกวิพากษ์วิจารณ์ในสังคม อะไรที่ซาร่าอดทนได้ ซาร่าก็อดทนก็ยอม เพราะฉะนั้นการที่ซาร่าจะไปหาเรื่องหรือไปทะเลาะกับใคร มันไม่ใช่วิสัยของซาร่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าซาร่าไม่ได้ถูกกระทำหรือไม่ได้เกิดอะไรขึ้น มันก็คงไม่เกิดอะไรขึ้น ซาร่ามองว่าที่ผ่านมา 6 ปี ซาร่ากับลูกเนี่ยไปทำให้เขาจมดินแบบไม่มีที่ยืนในสังคม หลังจากวันนี้ ซาร่าขอให้มันเลิกแล้วต่อกัน ขอว่าซาร่าได้ชดใช้เวรกรรมทั้งหมดแล้วกัน หลังจากนี้ก็ขอให้เลิกแล้วต่อกันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com